นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการให้บริการ ศูนย์บริการลูกค้า NT สาขาบ้านโป่ง
ลูกค้าติดต่อบริการประเภทไหนคะ
เอ่อจะมาขอติดตั้งอินเทอร์เน็ตหน่อยครับพอดีผมเปิดร้านใหม่ ต้องการติดกล้องวงจรปิดแล้วก็เดินสายแลนสักสองสามจุดนะครับพอจะมีช่างแนะนำอะไรไหมครับ
ได้ค่ะ ที่ติดตั้งเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่คะลูกค้า
ด้วยเทคโนโลยี Digital Literacy เพื่อการบริการครบวงจร จึงสามารถตรวจสอบจุดติดตั้งของลูกค้า เพื่อนัดหมายวันเข้าติดตั้งกับลูกค้าได้ทันที สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายด้วยบริการ ไลน์ Official จังหวัดราชบุรี พร้อมให้บริการแบบครบวงจรทุกวันไม่เว้นวันหยุด
ลายนี้นะครับ
เช่น ขอใช้บริการ สอบถามค่าใช้บริการ เหตุแจ้งเสีย แก้ไขเบื้องต้นตลอดจนส่งงานและติดตามงานผ่านระบบ คิดค้นสายชนิดพิเศษหุ้มด้วยโลหะ
ทางเรานะคะจะมีสายชนิดพิเศษสำหรับการกระรอกแล้วก็ความแรงทนทาน
สำหรับติดตั้งบริการอินเทอร์เน็ตให้กับลูกค้า
กระรอกกัดไม่ขาดแน่นอน
เมื่อนำมาใช้งานทำให้ลดเหตุเสียจากการถูกสัตว์กัดแทะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความทนทานใช้งานเพิ่มขึ้นกว่าเดิมโครงการพัฒนาเชื่อมโครงข่ายหลังจากการควบรวม ข้อดีของการเชื่อมต่อระหว่างกันทำให้มีเกตเวย์ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้สองเส้นทาง สามารถสร้างรูปแบบการบริการใหม่ที่มีความเสถียรในการให้บริการสูง ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในการใช้งานอินเทอร์เน็ต
แจ้งไป คือตัวแฟนพี่เองก็ใช้เน็ตอาจจะเทรดหุ้นบ้าง
อืมครับ
ลูกชายก็เล่นเกม
ครับ
นะส่วนลูกสาวก็จะดูหนังผ่านเน็ต
ครับ
เวลาอะไรที่มันติดขัดปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาในครอบครัวทันที
ฮะครับ
พี่เลยแจ้งไปพี่เลยถามมันมันมีอะไรที่จะมามาอย่างเงี้ยอย่างที่น้องบอกเมื่อกี้พี่อะ
ครับ
ว่าจะมานำเสนออะไรของพี่มันมีตัวใหม่อะนะเออ
ได้ครับก็คือวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวโปรหนึ่ง โอ ยู สอง ไอ เอส พี อะครับพี่อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายพี่คร่าวๆก่อนเนาะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ครับก็คือปกติเนี่ยตัวพี่จะมีตัว โอ เอ็น ยู Router อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
อ่าครับ แล้วทีนี้ปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยพี่ใช้ตัว ไอ เอส พี ของทาง ที โอ ที อยู่นะครับ แล้วทีเนี้ยทางเราเนี่ยจะเข้ามา config เพิ่มก็คือเพิ่มตัว ไอ เอส พี ที่เป็นของ แคท นะครับ
อืม
อ่าทีเนี้ยมันจะมีสอง ไอ เอส พี
อืม
ในอุปกรณ์ตัวเดียวซึ่งถ้าเกิดตัว
ค่ะ
ไอ เอส พี ของ ที โอ ที ล่มเนี่ย ทางพี่เนี่ยมันก็จะอุปกรณ์มันก็จะสวิตช์ไปทาง ไอ เอส พี ของ แคท
อืมอืมอืม
ทำให้ เอ่อไม่มีการสะดุดนะครับ หรือทางของแคทล่มก็จะมาสวิตช์มาใช้ของ
อืมดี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 
ที โอที
โอ้โอ้ดีดีดี
ทำให้มีความเสถียรนะครับไม่
ดีมากเลยอย่างนี้ยคือตรงความต้องการพี่เลยนะเนี่ยอืม
ใช่ ใช่ครับพี่อ่า
อืม แล้วยังไงต้องไปทำอะไรกับกับอะไรในบ้านพี่ไหม
อ๋อเอ่อผมทำนิดเดียวครับก็คือว่าเข้าไป
อะ
config ตัวอุปกรณ์ โอ เอ็น ยู Router ของพี่อะครับพี่ครับ
อ๋อ อ้าวได้อุปกรณ์พี่อยู่ในบ้าน
โอเคครับได้ครับครับ
อ้าวค่ะเชิญไปน้องไปไปได้
สวัสดีครับคุณลูกค้าก็หลังจากที่ทางบริษัท NT นะครับได้เข้ามาทำการแก้ไข
อืม
ระบบอินเทอร์เน็ตที่ลูกค้าแจ้งไปนะครับ ตอนนี้ลูกค้าใช้ระบบ หนึ่ง โอ เอ็น ยู สอง ไอ เอส พี นะครับผมหลังจากใช้บริการนี้ไปแล้วลูกค้ารู้สึกไงบ้างครับ
อืมอันเนี้ยถ้าพี่จำได้อะน้องมาเปลี่ยนให้พี่เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนะนี่หนึ่งอาทิตย์ผ่านมา พี่ว่ามันมันดีนะเพราะมันไม่สะดุดเลยสำหรับพี่แล้วพี่ถามคนในครอบครัวดูแล้ว ก็ใช้ได้ smooth ลื่นดีนะเพราะว่าปัญหาที่พี่แจ้งไปครั้งแรกอะพี่กลัวเรื่องมันตรงเนี้ยมันขาดไปอะไรเงี้ยเออพี่ใช้มาหนึ่งอาทิตย์พี่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยสักวันหรือสองวันน่ะจะมีไลน์น้องฟ้าใสถ้าพี่จำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นไลน์ของกลุ่มราชบุรีที่เดียวหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะอันนี้แต่แจ้งเข้ามาว่าเออระบบ ล่มอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ของพี่ไม่เป็นอะพี่ก็โอเคเลยกับระบบเนี่ยสองไอพีอะไรของเธอที่เธอมาทำให้เนี่ยใช้ได้ดีมากเลย